วันนี้ผมจะมาบอก 5 เหตุผลว่าทำไมที่ทุกคนจะต้องยืมเงินจากทาง Dolfin Money by KBank กันนะครับสำหรับใครที่เดือดร้อนทางการเงินตอนนี้ หรือว่าใครที่ต้องการมีเงินสำรองไว้ยามฉุกเฉินเนี่ยก็ลองมาฟังคลิปวิดีโอนี้ดูกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cam BKK นะครับ วันนี้ต้องบอกเลยผมหลังจากที่ผมถ่ายคลิปรีวิวการสมัคร Dolfin Money by KBank ไปครั้งที่แล้วนะครับ ก็มีหลายคนนะผมถามเข้ามาว่าทำไมของผมเนี่ยอนุมัติไวจังทำไมทุกคนสมัครแล้วมันไม่เร็วเหมือนอย่างกับที่ผมสมัครเลยใช่ไหมการที่มันได้เร็วตรงนี้นะผมทุกคนมันก็อยู่กับที่ว่าข้อมูลของแต่ละคนด้วยนะ มันก็จะมีเร็วบ้างช้าบ้างแล้วแต่คนไปนะครับผมอันนี้ก็ต้องไปดูในส่วนของข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนตัวผมมีบัญชีกับธนาคารกสิกรไทยอยู่แล้วด้วยครับผมมันก็เลยอาจจะทำให้ยืมเงินได้ไวขึ้นนะผมภายใน 5 นาทีนะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าใครมีบัญชีกสิกรไทยอยู่แล้วก็อาจจะได้ไวเหมือนกับผมเหมือนกันนะครับเผื่อใครยังไม่รู้ว่าผมว่า Dolfin Money by KBank เนี่ยคืออะไร Dolfin Money by KBank ก็คือเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลในรูปแบบใหม่ในยุคดิจิตอลนี้นะผมก็คือสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชัน Dolfin ได้เลยครับหรือจะเรียกง่ายๆว่ากู้เงินหรือว่ายืมเงินได้นะครับผมตามที่ทุกคนเคยเข้าใจกันเลย สินเชื่อก็เหมือนกันครับผมแต่วันนี้ผมไม่ได้มาลง detail เกี่ยวกับการสมัครสินเชื่อตัวนี้นะผมเพราะว่าผมเคยทำไปแล้วนะผมถ้าใครยังไม่เคยดูหรือว่าอยากจะลองสมัครดูผมก็ลองไปดูกันที่ลิงก์นี้ได้เลยผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ทางมุมขวาของวิดีโอให้นะครับผมคลิกตรงนี้ไปดูก่อนได้นะผมเกี่ยวกับการสมัครสินเชื่อของ Dolfin Money by KBank นะครับส่วนวันนี้นะผมเราจะมาเล่าเหตุผลกันครับผมว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้เงินจาก Dolfin Money by KBank ไปแล้วเนี่ยมันดียังไงบ้างทุกคนมาลองฟังกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาที่เหตุผลข้อแรกกันนะครับ ต้องบอกเลยนะผมว่าวงเงินก้อนนี้ที่เรากู้มาเนี่ยหรือว่ายืมมาเนี่ยมันใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับพอเราเนี่ยได้วงเงินจากทางแอปเสร็จใช่ปะ ก็สามารถโอนเงินจากทางแอปพลิเคชันอ่ะเข้าบัญชีธนาคารเราได้เลยครับผมไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการรออะไรเลยครับผมเพราะว่ากดโอนจากแอปเข้าธนาคารปุ๊บก็เข้าปั๊บเลยครับผม และอย่างหนึ่งก็คือทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องค่าธรรมเนียมด้วยครับผมเพราะว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยการโอนต่างๆเนี่ยฟรีหมดเลยครับผม คือเขาไม่หักอะไรเลยนะในการโอนจากทางแอป Dolfin เนี่ยไปทางแอปธนาคารของเราเนี่ยเขาไม่หักอะไรเลยนะครับผมได้เงินกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยแถมยังเอาออกไปใช้จ่ายแบบในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆอีกด้วยนะครับผมเหตุผลข้อต่อมานะผมข้อที่2ก็คือเรื่องดอกเบี้ยครับผมอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ครับผมคือมันเป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกครับผมทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็สามารถคำนวณดอกเบี้ยของเราเนี่ยได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วครับผมหรือทุกคนจะไปดูคลิปที่ผมสอนเกี่ยวกับการคำนวณดอกเบี้ยไว้ในแอปก็ได้เหมือนกันนะผมทำคลิปไว้แล้วนะผมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับอีกอย่างหนึ่งของสินเชื่อตัวนี้นะผมก็คือความปลอดภัยครับผมคือเรามั่นใจได้เลยครับผมว่าจะไม่มีแก๊งทวงหนี้โหดเนี่ยมาตามทวงหนี้กับเราแน่นอนครับเหมือนกับแหล่งเงินกู้นอกระบบนะครับผมอันนี้น่ากลัวมากๆเลยนะเขาตามทวงหนี้โหดเหมือนกันนะครับผม หรือว่าอีกแบบหนึ่งนะผมบางคนเนี่ยผมเห็นไปกู้เงินจากนอกระบบมาแล้วใช่ปะแล้วแบบจ่ายดอกเบี้ยจ่ายไปเรื่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆไม่รู้เลยว่าเราหมดต้นเท่าไหร่แล้วใช้ดอกไปเท่าไหร่แล้วทางเงินกู้นอกระบบตรงนี้คือมันไม่สามารถรับรู้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ในส่วนของสินเชื่อตัวนี้เขาบอกไว้หมดแล้วนะผมว่าเราต้องเสียดอกเบี้ยอะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมถ้าตอนนี้ใครที่กำลังมองหาตัวช่วยด้านการเงินอยู่นะครับอยากได้เงินด่วนอยากได้เงินก้อนก็มาลองสมัคร Dolfin Money by KBank ดูนะครับผมบอกเลยว่ามัน work มากจริงๆนะครับและวงเงินที่เราได้มาเนี่ยครับผมถ้าเราไม่ใช้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยอีกด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะคำนวณดอกเบี้ยให้ดูคร่าวๆนะกันนะครับผมว่าในทางสินเชื่อของ Dolfin Money by KBank เนี่ยเขาคำนวณยังไงนะครับอันดับแรกนะทุกคนต้องมีแอป Dolfin ก่อนนะครับผมนี่ผมติดตั้งไว้แล้วครับผมนี่สินเชื่อของผมจะอยู่ตรงคำว่า Dolfin Money by KBank ตรงนี้นะกดเข้ามาครับตอนนี้ผมสมัครไปแล้วเนาะทุกคนลองไปสมัครตามดูนะครับอันนี้คือวงเงินที่ผมใช้ได้เหลือ 9,000 นะครับผมวิธีคำนวณดอกเบี้ยของผมนะมันจะมีอยู่มุมขวาบนครับผมทุกคนนี่สมมุติผมเนี่ยต้องการถอนเงิน 10,000 บาทครับผมต้องการผ่อนเป็นเดือนถูกปะผมคิดว่าผมจะคืนเนี่ย1เดือนแน่นอนดอกเบี้ยอยู่ที่แค่164 บาทเองคือเรายืมเงินมา 10,000 เราก็แค่ใช้เขาไป 10,164 บาทดอกเบี้ยแค่นี้เองครับผมแต่คือ1เดือนนะจะใช้2เดือนก็ได้ดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยครับผม3เดือนก็ได้ดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วแต่เรานะว่าเราสะดวกแบบไหนเราสามารถกำหนดว่าเราจะผ่อนกี่เดือนได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของการไปกู้ยืมนอกระบบตรงเนี้ยสมมุติทุกคนยืมมา 10,000ใช่ปะแล้วดอกเบี้ย10%อ่ะทุกคนก็ต้องคืนเขาไป 11,000 ซึ่งมันมากกว่าทางแอป Dolfin อีกนะครับผม เหตุผลข้อต่อมาเหตุผลข้อที่ 3 แล้วนะครับผมเหตุผลที่เราต้องยืมกับทางแอป Dolfin ก็คือการกู้เงินของ Dolfin Money by KBank เนี่ยปลอดภัยมากครับผมไม่ว่าจะเรื่องข้อมูลหรือว่าเรื่องต่างๆนะครับผมเพราะว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นแอปที่เชื่อมต่อกับทางธนาคารกสิกรไทยนั่นเองนะครับอย่างที่บอกเลยผมก่อนหน้านี้มันมีแอปเงินกู้ออกมาหลอกกันเยอะมากครับผมแบบว่าหลอกให้เราเนี่ยโอนเงินไปก่อนใช่ไหมขอกู้สัก 50,000 ให้เราโอนไป 10% อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบหลอกเงินเราแล้วก็ยังเอาข้อมูลของเราไปอีกนะคือแบบขอบัตรประชาชนขอทะเบียนบ้านอะไรอย่างงี้ไปใช่ปะบางทีบางคนนี่โดนขอถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชนไปเลยนะพวกแอปเงินกู้ตรงนี้อันตรายมากเลยนะครับผมต้องบอกมานี้นะผมว่าการกู้เงินเนี่ยไม่มีโอนก่อนทั้งนั้นเลยนะการโอนก่อนคือโกงเท่านั้นนะครับผมเราจะต้องได้เงินจากทางที่เรากู้มาก่อนเท่านั้นนะครับผมเราถึงจะใช้คืนเขานะถ้าเรายังไม่ได้เงินจากตรงนั้นมาเข้าบัญชีธนาคารของเราเนี่ยก็คือเรายังไม่ได้ทำการกู้ยืมกับทางเขานะครับแต่ของ Dolfin Money by KBank เนี่ยไม่ต้องโอนก่อนแม้แต่บาทเดียวนะครับผมไม่มีการหักเงินเกินเลยด้วยครับผมเพราะว่าเขาจะบอกไว้หมดแล้วว่าเขาจะหักเงินเท่าไหร่นะครับผมถือว่าปลอดภัยมากๆครับเหตุผลข้อต่อมาเหตุผลข้อที่4นะครับผมเหตุผลข้อที่4นี้ดีมากๆครับผมทุกคนคือวงเงิน Dolfin Money by KBank เนี่ยครับผมมันใช้จ่ายง่ายมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นการสแกนจ่ายช้อปปิ้ง กินข้าวกับร้านค้าที่รับเงินจากทาง Dolfin Wallet ก็ได้นะครับผมเติมเงินเข้า Dolfin Wallet แล้วจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคต่างๆได้ยามฉุกเฉินหรือจะโอนจ่ายแบบพร้อมเพย์ที่ไหนก็ได้ด้วยนะครับสบายๆเลยและส่วนใครที่อยากจะซื้อของใน Power Buy ไทยวัสดุหรือว่า TG4 เนี่ยตอนนี้ก็สามารถใช้วงเงินที่เรากู้ยืมมาเนี่ยครับผมผ่อนได้สูงสุดถึง36เดือนเลยนะครับผมโหนานมากเลยนะแค่ทุกคนมีวงเงินก้อนนี้ก็ครบจบได้ทั้งเงินก้อนแล้วก็ได้ใช้จ่ายซื้อของหรือว่าผ่อนของได้ด้วยนั่นเองนะครับเหตุผลข้อสุดท้ายเหตุผลข้อที่5ครับผมต้องบอกเลยว่าเหตุผลข้อนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ใครหลายๆคนอ่ะมาสมัครกับทางสินเชื่อตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามันอนุมัติไวภายใน5นาทีเท่านั้นเองครับผมทุกคน แต่ก่อนที่มันจะอนุมัติไวอ่ะทุกคนอ่ะก็จะต้องมีรายการเดินบัญชีย้อนหลังกับธนาคารกสิกรไทยก่อนนะครับใครที่เดินบัญชีเป็นประจำอยู่แล้วอ่ะก็มีโอกาสรู้ผลไวภายใน5นาทีครับผมแต่ละใครที่ไม่ได้มีบัญชีธนาคารของกสิกรไทยเนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะครับทุกคนก็สามารถสมัครใช้ได้เหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะของธนาคารกสิกรไทยครับผมแต่การจะรู้ผลการอนุมัตินะครับผมก็จะใช้เวลาภายใน5วันครับผมหลังจากที่ธนาคารเขาได้รับเอกสารของเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผมแต่ก็ถือว่าไม่นานนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยสามารถสมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน Dolfin ได้เลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกคนสำหรับ5เหตุผลที่ผมได้พูดมาครับผมต้องบอกเลยนะผมว่า Dolfin Money by KBank เนี่ยสมัครก็ง่ายใช้วงเงินก็สบายครับผมไม่ได้ยุ่งยากเลยและยิ่งใครใช้ธนาคารกสิกรไทยเนี่ยก็ยิ่งรู้ผลเร็วภายใน5นาทีนะครับผมและในส่วนของการคิดดอกเบี้ยเนี่ยก็ไม่มีการคิดเกินตามราคาที่เราคำนวณไว้ด้วยนะครับผมจริงๆแล้วอ่ะก็รวมไปถึงเรื่องความปลอดภัยของเราด้วยครับผมแน่นอนว่าหายห่วงแน่นอนครับผมเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลของเรานะเพราะว่าเป็นแอปที่เชื่อมต่อกับทางธนาคารกสิกรไทยโดยตรงนั่นเองนะครับแค่นี้ผมก็ว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่ทุกคนเนี่ยน่าจะมาลองสมัครสินเชื่อ Dolfin Money by KBank ดูแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมไปแล้วนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ